สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของช่องเล่าฝันพารวยนะคะ คลิปนี้ก็มีความฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมวันนี้เป็น EP ที่ 3 ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลย ผู้หญิงฝันวันอังคารที่ 19 ฝันว่าไปเที่ยวที่ไหนสักที่ในป่า เจอแมวพันธุ์ไม่มีขน มีแต่แมวแล้วก็ลูกแมวหลายตัว แม่แมวมาขออาหารกิน แล้วไม่มีอะไรให้กิน แล้วบอกแมวว่าจะไปซื้ออะไรมาให้กินนะ รอก่อน พอเราจะไปหยิบตังค์ มีคนถามว่ามีตังค์เหรอ เราก็นึกขึ้นได้ว่าไม่มีตังค์ แล้วก็บอกกับคนนั้นว่าเดี๋ยวโอนเอาก็ได้ สักพัก เราขับมอเตอร์ไซค์ใครไม่รู้สีแดงไปซื้อ แต่ระหว่างทาง หลงทางขับวนไปวนมา จนรถตกหลุม แล้วมีคนมาบอกว่า เดี๋ยวช่วยเอาไหม เอามา 2,000 สิ เราบอกมีแค่นี้เองช่วยหน่อยก็ไม่ได้ สักพักคนนั้นบอกว่า เอา 4,000 แล้วกัน เดี๋ยวจะช่วย เราเลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหาทางเอง คนอะไรไม่มีน้ำใจเลย จากนั้นเราก็ขึ้นจากหลุมได้เอง แล้วไปซื้อข้าวปลาทูปลาดุกย่าง หมดไป500 กลับมาก็ขยำข้าวให้แมวกิน แม่แมวและลูกๆมันดีใจมาก ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 20 ฝันเห็นผู้หญิงโดนทำร้าย เลือดอาบหน้า โดนฟันหน้าตรงปากยาวไปถึงหูน่าสงสารมาก เขามานอนพักที่บ้านหนูบ้านเลขที่ 251 หนูโทรหาตำรวจมาช่วยเขา 119 เขาบอกว่าจะกด 191 แต่ก็กดได้แค่ 119 ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่ 19 ฝันว่าไปเดินตลาด แล้วไปเจอครอบครัวหนึ่ง มีพ่อแม่กับลูกชาย2 คน ในฝันเรารู้ว่าเขาเสียชีวิตกันไปหมดแล้ว เราเลยหันไปถามคนเป็นพ่อว่า งวดเนี้ยหวยออกอะไร คนเป็นพ่อพูดอะไรไม่รู้เรื่อง เลยหันไปถามคนเป็นแม่ คนเป็นแม่บอก 132 หรือ 432 นี่แหละค่ะ เราก็ถามต่อว่า ล่างออกอะไร เขาบอกว่า 91 เราเลยว่าถ้าถูกหวยจะทำบุญไปให้นะ แล้วเขาก็บอกชื่อด้วยแต่จำไม่ได้ เราเลยถามต่อว่าแล้วเสียชีวิตกันยังไง เขาบอกว่าไปเดินตลาดแล้วรถวิ่งเข้ามาชน เลยเสียชีวิตทั้งครอบครัว น่าสงสารนะคะ เขาน่าจะมาขอส่วนบุญตัวเลขถ้าไม่ออกงวดนี้ก็คือต้องตามประมาณ3งวด ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 20 ฝันว่าตัวเองคลอดลูก ในฝันคือท้องใหญ่และตัวเราก็อ้วน บางทีก็นึกว่านี่เราท้องจริงๆเหรอ ท้องแก่ใกล้คลอด เราก็ไปทำบุญที่วัด อยู่ๆมีน้ำไหลออกมา มีผู้หญิงอายุราวๆเป็นป้าได้ มุดใต้กระโปรงไปดูปากมดลูกว่าเปิดหรือยัง ป้าแกก็บอกว่าเปิด2 เซน เราก็งงว่าท้องได้ไง สักพักภาพตัดว่าคลอดลูกแล้ว แม่เราอุ้มเด็กแล้วก็ร้องไห้ดีใจ ทั้งร้องทั้งหอมเราก็หัดห่อตัวทารก ในฝันเรายังไม่ได้บอกพ่อ ยังไม่กล้าบอกนะ สักพักมีคนมาแจ้งค่าคลอด 55,000 บาท เราก็ถามว่ามีสิทธิ์ส่วนลดอะไรไหม เขาก็ให้ไปเช็คที่ห้องทะเบียน แล้วก็ตื่นนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่ 22 ฝันว่าไปซื้อเนื้อ แม่ค้าใส่ถุงให้ เราถามเท่าไหร่ ยายอีกคนบอกว่า 10,000 เราก็คิดในใจว่าคงจะ100 แต่เราลืมกระเป๋าเงิน เลยติดเขาไว้ก่อน ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่ 22 ฝันว่าพระมาเดินบิณฑบาต เราเห็นท่านเลยรีบหาซื้อของมาใส่บาตร ราคาของที่ใส่บาตรนะคะ 85 บาท ต่อมาผู้ชายฝันพฤหัสที่ 22 ฝันว่ารถเครื่องไฟไหม้ใต้ท้องรถ ทะเบียนรถ 7303 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 21 ฝันว่าลูกชายเขาเนี่ยอายุ1 ปี 3 เดือนนะ อันนี้คือเรื่องจริง เขาฝันว่าลูกชายเขียนเลขให้ตัวสีแดง เลข 834 งวดที่แล้วปังก็หมดกับ 83 ไปเยอะ ก็ไม่ออกเช่นกัน <laughs> ต่อมาผู้ชายฝันพฤหัสที่ 22 ฝันว่ามีคนบอกให้ซื้อเลข 95 เขาบอกเขาเขียนตัวสีแดงนะ เขาสั่งว่าห้ามซื้อ 10 อันนี้เขาพูดในฝันนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่า 10 เนี่ยสีแดงด้วยเปล่า ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่21ฝันว่ากลับบ้านแล้วแม่ก็คุยเรื่องที่แฟนเนี่ยจะไปขอ เราเลยบอกแม่ว่ามีแค่ 13,000 บาท แม่เลยบอกว่า เอาแค่นั้น ก็ได้ ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่22ฝันเห็น ผีผู้ชายแก่ตาบอดอยู่ใต้ถุนบ้านหลังหนึ่ง เขากำลังเอาเชือกดึงบ้านที่เอียงอยู่ คนที่อยู่ในบ้านก็ว่า แต่บ้านทำไมโยก ผีคนนั้นสรุปเป็นผีบรรพบุรุษของเขา บ้านเลขที่หลังนั้น 590/2 ค่ะ ตาบอดแต่มองเห็นเราเฉยเลยกลัวมากในฝัน ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่22ฝันว่า ชายแปลกหน้าเอาพระทองมาฝากขาย เป็นทองทั้งองค์เงาระยิบ ในฝันขายได้500 บาท ก็เลยถามว่าเขาให้500ขายไหม สรุปว่าชายแปลกหน้าขายค่ะ ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่22ฝันว่าไปเที่ยวกันที่ไหนสักแห่ง แล้วได้ไปพักที่โรงแรมสักที่ ได้เบอร์ห้อง188เดินไปหา ห้องข้างบนเหมือนเป็นเจอห้องโถงโล่งๆ แล้วเจอ รู้สึกว่าคำต้องห้ามมันเยอะจัง เจอเป็นโลงศพ มีพระสวดแล้วก็มีเบอร์ห้องเราติดอยู่ โลงแต่ ก็ยังโลงอีกเยอะมากๆ โอ้ย อ่านแล้วงง ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่22ฝันเห็นศพผู้ชายในโลงกลิ่นเหม็นมากเห็นเขากำลังเอาออกมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ ฝาโลงตัวใหญ่มากแต่จำไม่ได้แล้ว ในขันน้ำมนต์ เลข570ชัดมาก ตัดมาที่ฝัน เห็นพี่สาวบ่นเราเลยตบหน้าเราต่อหน้าแม่ สักพักยืนร้องไห้สะอึก สะอื้นเสียใจ ตัดมาอีกฝันว่าได้ไปซื้อกุหลาบกับเพื่อนเก่า5 บาท เอาไปไหว้อะไรจำไม่ได้ ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่ 22 ฝันว่าบ้านตัวเองเปลี่ยนไปคือหลังใหญ่ หรูหราน่าอยู่กว่าเดิม บ้านเลขที่ 85 นะคะ สักพัก แม่กับเรามานั่งลุ้นหวย แม่แน่ใจว่าหวยอะไร ข้างล่างออก 37 ข้างบนออก 380000 ยังคุยกับแม่ว่าทำไมมันออกอย่างนี้ คนฝันเล่นนอยลาวไทยนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่ 22 ฝันเห็นพระเดินบิณฑบาตแต่เราไม่ได้เตรียมของไว้ใส่บาตรจึงได้หยิบเงินในกระเป๋ามาใส่แทน ในฝันหยิบแบงค์20ใส่บาตรพระไป2ใบ40 บาทนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่ 22 ฝันว่ามีผู้ชายมาขายเครื่องรางของขลังของหลวงปู่ดู เขามายัดใส่มือเราแล้วก็บอกเราว่า ค่าบูชา500 บาท เราก็จ่ายเงินเขาไปแบบงงๆวันนี้ความฝันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ